สวัสดีครับวันนี้ จะมาทำกระปุกออมสินลังกระดาษที่ยังมีอยู่นะครับก็คือวัสดุเหลือใช้นะครับ แล้วเราก็เอา ลัง มาวาดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาตัดกันนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วตอนที่ตัดต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นกระปุกออมสินกันโอเคมาประกอบกันนะครับ เอามา เอากาวมาแปะ ของ กระดาษนะครับแล้วก็เอามาแปะตามรอยเส้นปะนะครับ ตอนนี้นะครับตอนที่ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นแรกมันก็จะออกเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวทำทำให้ดูนะครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับทำก็จะทำต่อไปเลยนะครับ ก็ทำต่อกันเลยครับ นี่ครับเราตัดเป็นเอ้ยเราเขียนเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะมาตัดเป็นให้ใส่ช่องเหรียญกันนะครับ ทาไปต่อเลยนะครับอย่างแรกก็คือห้ามโดนมือนะครับถ้าโดนมือมันจะร้อนเลยนะครับ
พูดอะ
นี่ยังไม่เสร็จนะคะแต่ทำจะหยอดให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับลองมาดูเลยในสามสองหนึ่ง นี่ครับ สุดท้ายทำก็จะเอาปุ่มนี้มาติดกาวร้อนนะครับตรงนี้ครับที่เกะนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อุ้ยมันหลุด นี่ครับ กระปุกออมสินของทามนะครับทำจากวัสดุเหลือใช้นะครับเสร็จแล้วครับเย้มาลองใช้กันเลย มันเอ๊ยยังไม่ต้องครับเอ๊ะ แต่ ก็มาดูกัน นี่นะคะ เหรียญนี่นะคะบ๊ายบาย